สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ที่พรสของพวกเรานะคะ มาตามหาร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยนะคะ อยู่กันที่โอ้โหร้านเขาใหญ่โตมากเลยนะคะ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กนั่นเองนะคะ ตามเข้ามาคุยกับพี่เขาด้านในเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห นี่เขามีเมนูหลากหลายเมนูเลยนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ นี่นะคะมีนี่ด้วยนะต้มแซ่บเนื้อตุ๋นก็มีค่ะ มีโอ้โหหม้อไฟเนื้อก็มีกะเพราเนื้อหมักราดข้าวก็มีเนื้อทอดก็มีเนื้อปิ้งก็มีนะคะ แล้วก็มีบะหมี่กะเพราหมูตุ๋นโอ้โหน่ากินมากนะคะ นี่เลยค่ะกำลังลวกกันอยู่เลยว้าวหอมมากเลยนะคะคุณแม่คะอันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เกาเหลาเนื้อรวมค่ะ
เกาเหลาเนื้อรวมโอ้โหหอมมากๆเลยอ๋อคือในถุงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
อันนั้นอันนี้อันนี้คือเนื้ออ่าลวกรวมเนื้อค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างด้านใน
ด้านในก็จะมีอ่าลวกรวมเนื้อเกาเหลาเนื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เนื้อรวมหมูรวม มีอาหารทุกอย่างค่ะ
นี่นะคะข้าวก็มี
ใช่
อ่านะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีนะคะผัดไทยก็มีอยากกินอะไรทุกอย่างเลยนะแม่มาที่นี่ได้เลยแต่ถ้าเป็นเมนูเด็ดล่ะเมนูเด็ดที่ลูกค้ามาแล้วสั่งบ่อย
อย่าง ก็ผัดผัดไทยเมืองตรังค่ะ
มันต่างจากผัดไทยธรรมดายังไงจ๊ะ
มันเป็นสูตรของเขาเอง
มันเป็นสูตรของเมืองตรัง
ใช่
นี่นะคะมีผัดไทยเมืองตรังเด็ดมากคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เห็นเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็เด็ดใช่ไหมร้านนี้นะคะ
เราจะใช้เนื้อเนื้อสดเราก็ไม่มีไม่มีผังผืดไม่ติดมัน
อ่าเนื้อสดไม่มีผังผืดไม่ติดมันคุณผู้ชมจ๋านะคะเราก็มีแบบหลายชิ้นส่วนมากๆยืนตรงนี้น้ำซุปหอมมากเลยคุณแม่อันนี้คือน้ำซุปเนื้อใช่ไหมจ๊ะว้าวนี่น่าทานน่าทานมากนะคะไหนไหนขอโฉบมาตรงนี้หน่อยโอ้โหตาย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 
ที่ค่ะกำลังผัดเลยค่ะ
กำลังผัดเลยเหรอแม่อันนี้อะไรจ๊ะเมนูอะไรจ๊ะ
กะเพราหมูตุ๋นค่ะ
แกงจืดไข่น้ำนี่ตรงนี้อะไรเอ่ย คุณพี่ขาอันนี้นะคะกะเพราหมูตุ๋นเหรอน่าทานมากๆเลยโอ้โหนี่ค่ะมีกระทะมีหม้อมีโอ้โหแม่ครัวเยอะเลยนะคะร้านนี้สวยๆกันนั้นเลยนะคะก็นี่ค่ะคนเยอะมากคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ที่นั่งก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าที่สำคัญนะคะเขาใช้น้ำปลาตาทิพรสของเราด้วยนะคะตอนนี้ที่ครัวเขาแบบยุ่งมากเลยนะเพราะว่าออเดอร์เขาเยอะนะคะเดี๋ยวเราให้คุณแม่เขาทำเมนูเด็ดเมนูอร่อยให้เราชิมดีกว่าว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวตามไปชิมกันเลยค่ะ
น้องผัดนี้ให้แม่หน่อยไหม
วันนี้เมนูสุดพิเศษที่เราสั่งมาชิมกันนะคะ นั่นก็คือเมนูผัดไทยเส้นเล็กหมูกรอบว้าวนี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะดูนี่หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผัดมาแบบร้อนๆเลยนะคะนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มความอร่อยก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาทิพรสหรือว่าจะเป็นน้ำปลาแท้ตาทิพรสค่ะขออนุญาตคลุกนิดนึงน่าทานมากๆนี่เขามีถั่วให้ด้วยนะ เราก็โรยถั่วลงไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็จะมีตัวแผ่นเกี๊ยวให้ด้วยนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าที่ร้านคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะมาทานนะคุณผู้ชมค่ะก็ มาเร็วๆนิดนึงนะคะ ร้านเขาแบบลูกค้าแน่นมากเลยค่ะ ดูตัวเส้นเล็กของเขาค่ะคุณผู้ชมนี่น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ อืม อร่อยค่ะ ต้องบอกว่า ตัวเส้นของเขาคุณผู้ชม เหนียวนุ่มนะคะนี่ค่ะน่าทานจริงๆแล้วก็รสชาติที่เขาคลุกมาเนี่ยนะคะมีความอร่อยมีความกลมกล่อมค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่เราเติมไปนะคะก็คือตัวชูโรงของรสชาติค่ะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาทิพรสค่ะแล้วก็จะมีตัว น้ำปลาตาทิพรสด้วย ใครที่อยากจะมาทานเมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะก็นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กจังหวัดนครสวรรค์แวะมากันได้เลยนะคะตอนนี้เปียวขอตัวไปทานก่อนนะคุณผู้ชมค่ะน่าทานมากหอมสุดๆเลยค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ได้ชิมหลากหลายเมนูของเขาเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อก็เด็ดนะคะแล้วก็จะมีผัดไทยก็อร่อยค่ะนะคะมีอีกหลายเมนูเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่อยากจะมาตามรอยทิพรสนะคะอร่อยเด็ดแบบนี้แวะมาได้เลยนะร้านนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะที่นั่งเขาก็มีเยอะมากเลยชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กนะคะที่สำคัญเขาใช้น้ำปลาแท้ตาทิพรสของเราด้วยนะคะเวลาที่คุณผู้ชมมาทานอย่าลืมนะปรุงน้ำปลาแท้ตาทิพรสค่ะเพราะว่าแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแล้วนะคะแล้วตอนนี้ทิพรสของเรามีตัวน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะก็สามารถปรุงในเมนูก๋วยเตี๋ยวได้หรือว่าจะเป็นเมนูทำกับข้าวก็ได้นะคะนอกจากนี้เรายังมีตัวผงปรุงรสด้วยตัวนี้อร่อยมากๆใครยังไม่เคยทานก็ไปหาซื้อทานกันได้นะคะเพราะว่าตัวนี้สามารถใช้ผัดก็ได้ค่ะต้มก็ได้ค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นการหมักเนื้อหมักหมูหมักไก่ได้หมดเลยนะคะหอมกระเทียมหอมพริกไทยมากๆไม่อยากให้พลาดเลยนะคะสำหรับตัวผงปรุงรสตาทิพรสค่ะวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปทานต่อก่อนกับร้านก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กค่ะที่จังหวัดน่านนะคะพวกเราค่ะจะไปสนุกสนานแล้วก็ปักหมุดความอร่อยแบบนี้ให้ที่ไหนก็รอติดตามชมกันได้ตอนนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ทิพรส